สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของการเดินทางย้อนเวลาหรือข้ามเวลากลับเข้าไปสู่ในโลกในอดีตนะคุณผู้ชมซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเราเคยได้ยินมาหลายๆที่แล้วนะครับแต่มันจะเป็นไปได้จริงๆหรอที่คนคนหนึ่งในยุคใหม่เนี่ยจะสามารถที่จะเดินทางกลับเข้าไปในโลกในอดีตได้มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับที่เราได้ยินแบบนั้นซึ่งผมก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตนั่นเองซึ่งในขณะที่เราต่างต้องติดอยู่ในบ้านการเดินทางไปยังสถานที่รวมไปถึงจุดหมายต่างๆที่น่าจะสนุกอย่างเราเคยทำอาจจะต้องหยุดพักไปก่อนแต่หากเป็นเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวข้ามเวลาแล้วก็ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเราต้องรอที่จะทำเช่นนั้นได้ในอนาคตนั่นเองโดยการเดินทางข้ามเวลานั้นนะครับคุณผู้ชมคือเป็นเรื่องแฟนตาซีมาอย่างน้อยตั้งแต่125 ปีก่อนแต่เมื่อ H.G. Wells นะครับได้เขียนนวนิยายที่มีเนื้อหาแหวกแนวในยุคนั้นที่ชื่อว่า The Time Machine ในปี 1895 และนั่นคือสิ่งที่ทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักปรัชญานะครับต่างเขียนงานวิจัยที่จริงจังในเรื่องนี้มานานกว่านับศตวรรษแล้วซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นคว้าวิจัยทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการเดินทางข้ามเวลาเมื่อปลายศตวรรษที่ 19 โดยเชื่อว่าเวลานั้นสามารถถูกนึกภาพได้ในฐานะของมิติเช่นเดียวกันกับพื้นที่เพราะถ้าเราสามารถเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆได้อย่างง่ายดายทำไมจะทำเช่นนั้นกับเวลาบ้างไม่ได้และในเรื่องของพื้นที่ที่คุณไปยังสถานที่ต่างๆที่ใดก็ได้ที่คุณต้องการซึ่งอาจจะคล้ายกับเวลาที่คุณสามารถไปยังจุดใดก็ได้ที่คุณต้องการโดยนักปรัชญาแห่งมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมนะครับในสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาได้กล่าวและเสริมว่าจากจุดนั้นจะถือเป็นก้าวที่สั้นสู่การผลิตเครื่องย้อนเวลาซึ่งผมก็มีเรื่องราวของบุคคลต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องน่าถกเถียงและเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้เราไปดูกันว่าแต่ละคนนั้นจะเป็นยังไงจะน่าทึ่งขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าครับ จอห์น ไตเตอร์ เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน ปีคศ 2000 นะครับ จอห์น ไตเตอร์นั่นก็คือนายคนนี้นะครับ ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในห้องพูดคุยสาธารณะแห่งหนึ่งบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคุณผู้ชม โดยครั้งแรกเนี่ยเขาได้ลงทะเบียนในชื่อว่า Time Travel และต่อมาได้เปลี่ยนเป็นชื่อจอห์น ไตเตอร์ในภายหลัง โดยชื่อของจอห์น ไตเตอร์นั้นนะครับคาดว่าน่าจะเป็นนามแฝง โดยใช้เฉพาะคำว่าไตเตอร์นั้นย่อมาจาก Time Traveler โดยจอห์นเขาอ้างนะครับว่าเขาเป็นทหารที่มาจากปีคศ 2036 ด้วยเครื่องย้อนกาลเวลาหรือ Time Machine ที่ผลิตขึ้นในปีคศ 2034 โดยบริษัท GE และก็พิสูจน์ว่าคำพูดของเขาเนี่ยเป็นความจริง โดยจอห์นนะครับได้โพสต์ภาพเครื่องย้อนเวลาและคู่มือการใช้งานให้ทุกคนได้เห็น และแน่นอนว่าทุกคนที่เข้าร่วมวงการสนทนาเนี่ยไม่มีใครเชื่อเลยสักคน แถมยังยิงคำถามใส่เขาต่างๆนานาเพื่อจับผิดเขา แต่จอห์นนั้นนะครับก็สามารถตอบทุกคำถามได้หมดแถมยังสอนเชิงกับคนที่มาลองภูมิเขาอีกด้วย ซึ่งหลายๆคำถามที่จอห์นไตเตอร์ยิงกลับมายังผู้ร่วมสนทนานั้นไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไร แต่เมื่อไปค้นคว้าดูภายหลังกลับพบว่ามันล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับกฎฟิสิกส์ชั้นสูง อีกทั้งคำเตือนเรื่องที่จะเกิดการแพร่ระบาดของโรคสมองฝ่อที่ได้เกิดขึ้นจริงในปี 2001 ทำให้หลายคนชักจะลังเลแล้วว่าเรื่องนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอน และสำหรับภารกิจของจอห์นก็คือการกลับไปยังปี 1975 เพื่อเข้ามาแก้ไขระบบคอมพิวเตอร์ต้นแบบ โดยเขากล่าวว่าเครื่อง IBM 5100 มีบั๊กและมันจะส่งผลทำให้ไม่สามารถนับเวลาข้ามผ่านปี 2038 ไปได้ นอกจากนั้นแล้วเขายังกล่าวว่าที่เขามาในปี 2000 นั้น เนื่องจากเขาต้องการมาหาของสะสมส่วนตัวบางอย่างของเขาในสมัยที่เขายังเป็นเด็ก ที่เขาได้ทำหายในระหว่างการเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นในอเมริกาที่เริ่มในปี 2004 และมันก็จบลงด้วยสงครามโลกในปี 2015 ที่ชนวนมาจากสงครามระหว่างอิสราเอลและอาหรับ ซึ่งก็มีผู้คนล้มเป็นจำนวนมาก ส่วนคนที่รอดอยู่ก็กระจัดกระจายกันไป กลายเป็นกลุ่มชนรุ่นใหม่ ซึ่งณตอนนี้ถึงแม้ว่าสงครามกลางเมืองในอเมริกาจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่จอห์นไตเตอร์ได้ทำนาย แต่ทว่าทฤษฎีควอนตัมที่เขาพูดถึงเป็นเรื่องจริง ซึ่งคำทำนายของเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็เป็นได้ และในปี 2008 นักสืบที่มีนามว่าไมลินได้หยิบเรื่องราวเกี่ยวกับไตเตอร์มาสืบค้นและพบว่าบุคคลนี้มีอยู่แล้ว แต่กลับพบว่ามีเพียงแค่มูลนิธิที่มีชื่อว่าจอห์นไตเตอร์ โดยมี CEO ที่มีชื่อว่าแลรี่ฮาร์เบอร์ที่มีน้องชายที่มีชื่อว่าจอห์นและเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคอมพิวเตอร์อีกด้วยแหละครับคุณผู้ชม คุยโทรศัพท์ หลักฐานต่อมานะครับเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกขึ้นในปีค.ศ. 1938 นะฮะโดยเป็นภาพของกลุ่มวัยรุ่นสาวนะครับที่คาดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะเพิ่งเลิกงานและกำลังเดินออกมาจากตึกอย่างสดใสร่าเริงโดยจุดที่น่าสนใจก็คือลองดูผู้หญิงเสื้อขาวที่อยู่ตรงกลางที่ผมวงสีแดงไว้ให้ดูนะครับคุณผู้ชมดูดีๆนะฮะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังเอาวัตถุบางอย่างนะครับมาแนบที่หูแล้วก็พูดคุยคนเดียวอย่างสนุกสนานดูแล้วนะครับท่าทางเนี่ยคล้ายกับการพูดคุยโทรศัพท์ในยุคปัจจุบันยังไงอย่างนั้นเลยแต่จุดที่ต้องงงก็คือในสมัยนั้นมีมือถือแล้วหรอในปีค.ศ. 1938 อ่ะทำเอาคนทั้งหลายที่ได้เห็นภาพนี้แล้วนะครับต่างถกเถียงกันไปต่างๆนานาว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเอาโทรศัพท์มือถือมาคุยในยุคนั้นได้อย่างไรแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่าอย่างไงกันบ้างของที่อยู่ในมือของเธอที่แนบหูอยู่นั้นมันคือโทรศัพท์มือถือหรือเป็นวัตถุชิ้นไหนกันแน่ สาวคุยโทรศัพท์ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นในปีค.ศ. 1928 โดยเป็นฉากหนึ่งในหนังสุดคลาสสิกของดาราชื่อดังอย่างชาลี แชปปินโดยในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเนี่ยกำลังเดินผ่านเข้ามาในฉากและมือของเธอนั้นก็มีอาการคล้ายกับกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ที่ใกล้เคียงกับหลักฐานคลิปที่แล้วแต่หลายกระแสเนี่ยก็ออกมาโต้แย้งนะครับว่าบางทีอุปกรณ์นั้นอาจจะเป็นเครื่องช่วยฟังซึ่งคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ไม่ได้ฟันธงนะครับว่าไอ้ที่เธอถืออยู่นั้นมันคือโทรศัพท์มือถือหรือเครื่องช่วยฟังกันแน่แต่ก็น่าคิดนะครับว่านักเดินทางข้ามเวลาจริงๆย้อนเวลากลับไปในยุคนั้นแล้วจะมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือหรอครับเนี่ย หลอดไฟในยุคโบราณ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งก่อสร้างหรือสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่บางอย่างในยุคโบราณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพีระมิดหรือสฟิงซ์ในอียิปต์นั้นคนสมัยก่อนเขาสร้างกันขึ้นมาได้อย่างไรและจริงอยู่ที่ว่าอาจจะใช้แรงงานจำนวนมหาศาลแต่กลไกบางอย่างเนี่ยก็เรียกได้ว่าล้ำเกินยุคสมัยมากๆซึ่งก็พูดได้เลยนะครับว่ามาสร้างในสมัยนี้เนี่ยยังถือว่าไม่ง่ายเลยจนต้องอดคิดไม่ได้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยใครกันแน่ที่ยื่นมือมาช่วยคนในสมัยนั้นหรือเปล่าเพราะจากหลักฐานนะครับชวนสงสัยที่ถูกค้นพบในสุสานฟาโรห์แห่งหนึ่งซึ่งเป็นภาพจารึกที่แสดงให้เห็นถึงสิ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ดูแล้วเนี่ยยังไงยังไงก็เหมือนกับหลอดไฟในสมัยนี้อย่างน่าตกใจเพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวหลอดไฟและขั้วไฟฟ้าด้านในไหนจะสายไฟอีกซึ่งภาพนี้นะครับถูกจารึกมาก่อนที่โลกใบนี้จะมีไฟฟ้าใช้มาหลายพันปีเชียวนะคุณผู้ชมและมันจะเป็นไปได้ไหมว่ามนุษย์ในอนาคตนี่แหละที่ย้อนเวลากลับมาช่วยเหลือบรรพบุรุษของตนเองแล้วคุณผู้ชมนะครับคิดว่าอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง แต่ก็มีข้อสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่ามนุษย์เราเนี่ยจะสามารถที่จะสร้าง Time Machine ไว้เดินทางข้ามเวลาได้จริงหรือไม่ ซึ่งการเดินทางข้ามเวลาเพื่อกลับไปสู่อดีตหรือก้าวกระโดดไปยังโลกอนาคตนั้นนะครับแม้จะไม่สามารถทำได้ด้วยวิทยาการในปัจจุบัน แต่ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับว่าการท่องห้วงเวลาด้วย Time Machine มีความเป็นไปได้อยู่หรือไม่ ซึ่งเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์นะครับต่างมีหนทางที่จะพัฒนาเครื่องมือในจินตนาการชิ้นนี้ให้เป็นจริงขึ้นมาอยู่บ้างหรือเปล่า โดยนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับอธิบายว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเจาะผ่านเวลารูหนอน และหากเรามองว่าเวลาคือสิ่งที่เดินทางเป็นเส้นตรง โดยเข็มนาฬิกาเดินจากอดีตมาจนถึงปัจจุบัน และมุ่งสู่ต่อไปในอนาคตอย่างต่อเนื่อง การเดินทางข้ามเวลาในรูปแบบนี้ จะอิงอาศัยสมการทางฟิสิกส์ของอัจฉริยะตลอดกาลอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่บ่งชี้ว่าปฏิภูมิ3มิติในจักรวาลทั้งความกว้าง ความยาวและความสูง มีความเชื่อมโยงกับมิติที่ 4 ก็คือเวลา โดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ยังเล็งเห็นว่าเราสามารถพับให้ปฏิภูมิเวลา2ตำแหน่งที่อยู่แยกห่างกันไกลมาบรรจบกันได้ เพื่อย่นระยะเวลาและการเดินทางข้ามเวลาได้ โดยทางลัดที่เกิดขึ้นจากการพับมิติทั้ง4นี้เรียกว่ารูหนอนอย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ ซึ่งเป็นช่องทางนะครับที่คล้ายกับอุโมงค์ไว้เชื่อมต่อเวลาและสถานที่ที่แตกต่างกันไป ซึ่งรูหนอนเนี่ยอาจจะมีอยู่ทั่วไปในจักรวาลตามธรรมชาตินะฮะแต่รูหนอนที่อยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุด ก็อาจจะอยู่ห่างไกลออกไปถึงหลายล้านปีแสง ทั้งยังไม่มีหลักประกันด้วยนะครับว่าหากเราเดินทางผ่านรูหนอน แล้วเราจะถูกส่งไปยังที่ใดในช่วงยุคสมัยไหนด้วย ซึ่งเรื่องนี้เราไม่ทราบเลย แม้แต่นักฟิสิกส์บางกลุ่มนะครับเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อรูหนอน ซึ่งนำพาไปยังสถานที่และเวลาที่ต้องการได้ อย่างเฉพาะเจาะจงได้ในอนาคต แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอื่นๆอยู่ เช่น ผลคำนวณที่ทำนายว่ารูหนอนมักจะยุบตัวพังทลายได้ง่าย และอาจจะบดขยี้ผู้ที่กำลังเดินทางท่องเวลาอยู่ภายในนั้นทำให้ต้องหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ไว้ล่วงหน้าเช่นเดียวกัน โดยนักจักรวาลวิทยาจากมหาวิทยาลัยควีนแลนด์ของออสเตรเลียนะครับบอกว่า การทำให้ปากรูหนอนทั้งสองด้านนั้นเปิดอยู่เป็นเวลานานมากพอโดยไม่ยุบตัวลงมาเสียก่อนเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะมันต้องการใช้พลังงานที่เป็นลมซึ่งสามารถที่จะต่อต้านแรงโน้มถ่วงได้มาทำหน้าที่นี้แต่ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบพลังงานชนิดที่ว่านี้ไม่พบเว้นเสียแต่พลังงานมืดที่เชื่อกันว่าเป็นตัวการทำให้จักรวาลเนี่ยขยายตัวด้วยอัตราเร่งจะมีอยู่จริงและสามารถค้นพบวิธีนำมาใช้งานได้ รวมไปถึงเรื่องราวของกาลเวลาที่หมุนเหมือนน้ำวนซึ่งก็นับว่าเป็นเวลาหลายสิบปีมาแล้วนะครับที่ดร.โรนัลจากมหาวิทยาลัยคอนเนตทิคัตของสหรัฐอเมริกานะครับเฝ้าศึกษาและคิดค้นหลักการสร้างเครื่องเดินทางข้ามเวลาเนื่องมาจากแรงบันดาลใจที่ได้รับจากการอ่านนิยายวิทยาศาสตร์ของ H.G. Wells รวมไปถึงความปรารถนาที่เขาจะได้พบกับพ่อที่เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเด็กอีกด้วยและปัจจุบันนี้นะครับเขาก็ได้ค้นพบหลักการในการสร้างเครื่อง Time Machine ที่เป็นไปได้ซึ่งจะแตกต่างไปจากหลักการในแบบของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ที่กาลเวลาเดินทางเป็นเส้นตรงโดยเขาได้สร้างอุปกรณ์ตั้งโต๊ะขนาดย่อมขึ้นมาและสาธิตหลักการนี้ว่าโดยมีการสร้างลำแสงเลเซอร์ที่หมุนวนเป็นวงกลมในอุปกรณ์ดังกล่าวได้หลายรอบซึ่งภายในนั้นจะเป็นวงแหวนเลเซอร์ปฏิภูมิและจะถูกบิดให้ผิดรูปไปจากเดิมเหมือนกับการคนกาแฟในแก้วหากปฏิภูมิและเวลามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดจริงแล้วเวลาในแหวนเลเซอร์ย่อมจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยโดยจะเกิดสภาพเวลาที่หมุนวนเป็นรอบจากอดีตไปสู่อนาคตและย้อนกลับไปสู่อดีตอีกครั้งแต่ในทางทฤษฎีแล้วนะครับคุณผู้ชมหากเราเนี่ยสามารถทำให้เลเซอร์มีความเข้มข้นมากพอในปฏิภูมิที่เล็กมากจุดหนึ่งเราก็อาจจะบิดให้เวลาเนี่ยที่เดินทางเป็นเส้นตรงนะครับไม่หวนกลับคืนจนกลายเป็นเวลาที่หมุนวนกลับมาบรรจบกันอีกครั้งในหลายรอบโดยไม่จำกัดแต่วิธีนี้นะครับจะต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาลและก็ต้องหาวิธีย่อส่วนสรรพสิ่งให้ลงมาอยู่ในขนาดจิ๋วในระดับไมโครเท่านั้นซึ่งหากหลักการนี้ถูกต้องก็นับว่าเป็นข่าวดีต่อโอกาสในการพัฒนาเครื่อง Time Machine ให้เป็นความจริงขึ้นมาได้แต่ก็เกิดข้อจำกัดด้วยว่าเมื่อในอดีตปัจจุบันและอนาคตถูกกำหนดไว้ตายตัวอยู่แล้วเราจึงไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามเวลาไปเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ในอดีตเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปในอนาคตได้เช่นเราไม่สามารถข้ามเวลาไปสังหารฮิตเลอร์เพื่อหยุดยั้งการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวได้แม้ล่าสุดนักวิทยาศาสตร์บางรายนะครับยังมองว่าการเดินทางข้ามเวลานั้นอาจจะไม่เป็นความจริงขึ้นมาได้แต่หลายรายเนี่ยก็ฝากความหวังไว้กับการก้าวหน้าของวิทยาการควอนตัมและกฎฟิสิกส์ที่มีมาแต่เดิมมันก็ถูกยกเว้นหรือเปลี่ยนแปลงภายใต้ภาวะควอนตัมนี้ดังเช่นที่เคยมีการค้นพบว่าอนุภาคหนึ่งสามารถอยู่ในหลายสถานที่ได้พร้อมกันมาแล้ว